ออกมาเหรอออกมาไม่เหรอ tali tali tali
เชือกไม่มีบุ
Tali saya dah.
ตำรวจเข้ามาช่วย
ผมก็ขับน้ำที่ครับมีนี้ไปวิ่งมาด้านเลย
ให้เขารื้อกัน
กำนันต้องมาคุยกับผู้ใหญ่ต้องมาคุย
ก็ให้ให้เขาทำเลย
ไม่งั้นมันจะพังอีกมันจะมันจะไม่ได้
เขาเขารับมา
เมื่อก่อนมันมีสองช่องไง
อ่าเราไปเยอะแกไปปิดท่อเลย นี่นี่ไปตั้งหลังมาผู้ใหญ่ อ๋อทางน้ำขนาดนี้เป็นทางน้ำอยู่แล้ว
เห็นบ้านผมนะ
ครับก็มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับที่ บ้านธารมะลิตำบลอัยเยอร์เวงนะครับซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วก็โดน น้ำป่าไหลหลาก นะครับปรากฏว่า มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายทั้งหลังเนี่ย อยู่ประมาณสองสามหลังนะครับเสียหายบางส่วนก็จริงเกือบสิบหลังนะครับซึ่งมาดูพื้นที่แล้ว ก็มีเศษไม้ต่างๆนะครับไหลมาทับบ้านพี่น้องประชาชน ครับตรงนี้ผมก็ได้ คุยกับทางท่านอำเภอท่านนายกอบต.อัยเยอร์เวงแล้วก็ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คือปภจังหวัดนะครับรวมทั้งกิ่งกาชาดเบตง นะครับแล้วก็ทางพัฒนาสังคมว่า ทางราชการเนี่ยเรามีแนวทางในการช่วยเหลืออยู่นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่นี่เฉพาะที่นี่ที่เกิดเหตุ นะครับต้องเอาเครื่องเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือมาเพื่อที่จะ รื้อนะครับเศษไม้ที่มากับน้ำออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับหลังจากนั้นให้ท่านนายก อบต.อัยเยอร์เวงได้สำรวจความเสียหายทั้งหมดนะครับในส่วนที่เป็นอำนาจหน้าที่ของนายกและนายกก็จะมีงบประมาณในการที่จะ ช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับความเสียหายด้านนี้ก็ให้ช่วยไปก่อนนะครับถ้าเกินขีดความสามารถก็ต้องเสนอไป ทางอำเภอนะครับเสนอไปทางจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเร่งรัดนะครับในการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยในเรื่องของ อื่นๆนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจและก็มอบถุงยังชีพเพื่อไปประทังก่อนนะครับแล้วก็ได้บอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ท่านยัง ยกนี้เป็นยกแรก นะครับหลังจากนี้เราก็คาดการณ์ไม่ได้แต่ว่าเรากำลังเข้าสู่หน้าฝน นะครับเพราะฉะนั้นให้ผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านต้องไปสำรวจ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเสี่ยง ขอให้ประสานกับท่านท่านนายกนะครับ เพื่อที่จะหาที่อยู่ให้เขาอพยพออกมาก่อนนะครับ อย่างน้อยๆถึงแม้ถ้ามันมาอีก นะครับ ทรัพย์สินเสียหายไม่เป็นไรแต่ถ้าชีวิตอยู่ นะครับ ก็เราสามารถที่จะสร้างใหม่ได้เพราะฉะนั้นเอาชีวิตไว้ก่อนนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของพี่น้องที่เสียชีวิตนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็ได้ไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งทางปภนะครับก็ได้มอบเงินช่วยจัดการศพไปให้นะครับ รวมทั้งกิ่งกาชาดเบตงก็ได้มอบ เงินค่าจัดการศพไปให้นะครับ ก็วันนี้ก็มาดูความเสียหายแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนแล้วก็กำชับในจุดเสี่ยงต่อไปครับ
ถือว่าหนักสุดในรอบกี่ปีครับที่นี่ที่เคยเกิดขึ้นมา
คิดว่ามันไม่ก็คงในรอบหลายปีก็ว่าได้นะครับ เพราะมันไม่เคยเกิดอย่างนี้ นะครับนี่พอมาดูแล้วเหมือนกับ อ่าเหมือนกับบ้านเป็นเป็นชุมชนร้างเลยนะครับ เพราะมันเต็มไปด้วยซากไม้นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เรียนกับท่านเกษตรจังหวัดด้วยนะครับ ว่าพื้นที่เหล่านี้มันเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนปลูกทุเรียน พี่น้องเกษตรกรปลูกทุเรียน เพราะฉะนั้นพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยถ้าเราไปปลูกในพื้นที่สูงเนี่ยนะครับผืนดินต่อไปเนี่ยมันไม่มีอะไรยึด นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าพี่น้องปลูก ทุเรียนเนี่ยปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย พี่น้องต้องปลูกพืช ที่มันสามารถที่จะรักษาหน้าดินไว้ให้ด้วย